สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ มาดูการ วาง ก้างปลาครับ นี่ วางก้างปลารับพื้น ครับ เราก็จะใช้เป็นเหล็กหน้าสีนะ นี่ เหล็กหน้าสีครับแข็งแรงที่สุดแล้ว อาจจะดูไม่ค่อยสวยเหมือนเหล็กพับมาครับถ้าเหล็กพับมาตัวนี้มันจะมาสี่นิ้วแล้วก็ ทางนี้มันจะเป็นห้านิ้วครับมันจะทะแยงทะแยงมา แบบนั้นก็ดูไปสวยนะครับแต่ความแข็งไม่ได้ แบบนี้สำหรับเบรก สำหรับคนนั่งหนักครับโอเคเลยครับ อืมแล้วก็จะวาง ประมาณนี้ นี่ครับ เหล็กแผ่นจะมา รอยต่อมันจะอยู่ตรงนี้ ช่วงรอยต่อของเหล็กก็วางยาวครับ แล้วก็ครึ่งหนึ่งของเหล็กแผ่นก็ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวค่อยวางทีหลัง นี่ครับ วางกระดูก ก้างปลาก็ เราจะเอาทางรางมาอยู่ข้างหลังครับ เวลายกดำไปดินจะได้ไม่เกาะตรงนี้นะ ถ้าหันไปข้างหน้าก็ อาจจะไม่ถูกสูตรครับและดินก็จะเกาะตรงนี้ด้วย เคยมีครับบางเจ้า หันรางนี้ไปข้างหน้าครับ เวลายกดำไป เศษดินเศษอะไรมาเกาะแน่นอน จะได้หูมาแล้วเมื่อวานเราก็ไปเอาหูมาครับ อันนี้ตัวนอกก็ แต้มแต้มไว้เดี๋ยวเชื่อมเต็มอีกทีหนึ่งครับ ครั้งหนึ่ง นี่ครับ อันนี้ก็จะร้อยสลักไว้ นี่ รูนี้ก็คือ ไอตัวไว้ดึงปากนกแก้วล็อกฝาท้ายนะครับ ไอรูเล็กก็คือร้อยสายไฟ เดินไปยาวทางโน้น ร้อยสายไฟครับ ไอตัวนี้เราก็จะเจาะเอาสว่านเจาะเลย ถ้าจะเจาะทีหลังเอาแก๊สเจาะก็ มันไม่สวยครับ เจาะไว้เลยเจาะเผื่อไว้เลยครับ ดังนั้นจะได้ร้อยทีเดียวมันจะง่ายกว่า บางเจ้าก็ยังว่าครับมาเจาะทีหลังเอาแก๊สเอาแก๊สคว้านใหญ่ๆมันดูไม่สวย ตำแหน่งก็จะอยู่ตรงนี้ก็จะได้กันครับ นะครับ ตรงไหนที่มันหดที่มัน ดีดออกอ๋อใช้ตัวนี้ช่วยดึงไว้ครับประคองประคองไว้แล้วก็แต้ม เห็นว่าเหล็กหนาเหล็ก อันนี้ ใหญ่ขนาดนี้ก็ ก็โกงได้นะครับ ก่อนประกอบก็ต้องวัดต้องดึงไว้ รถ ตัวนี้ก็จะใช้กระดูกห้าตัว หนึ่ง สอง สามสี่ห้าข้างละห้า การวางกระดูกครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะไล่เชื่อมแน่นก็ปูพื้นแล้วครับ เหลือหูใน ยังไม่ได้วาง ครับ อันนั้นก็ยังไม่ได้ยึดเลยมือเสือ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเท่านี้นะครับเดี๋ยวมันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ